สวัสดีครับนะครับวันนี้ผมมีตัวจับเสียงนะฮะตัวใหม่นะครับเป็นชิปไต้หวันนะครับตัวนี้เป็นระบบเปลี่ยนถ่านนะครับนะระบบเปลี่ยนถ่านนะสามารถเล่นกับจานใครฝาใครลูกใครก็ได้นะครับนะ ถ่านนะครับจะใช้ขนาด 3A นะครับนะเดี๋ยวเราลองมาดูครับ ตัวเครื่องนะฮะมีทั้งหมดนะครับ2โค้ดด้วยกันนะสั่นสั้น1ทียาว1ทีนะครับสูงและต่ำนะครับนะฮะตัวนี้ผมต้องบอกนะครับว่าเป็น guideline นะครับเป็นตัวช่วยนะครับนะไม่ได้ 100% นะครับนะไม่ได้ 100% นะครับเป็นตัวช่วยของเรานะฮะก่อนอื่นนะครับที่เราจะมา test นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ตรวจความโปร่งใสของเพจเราหน่อยนะฮะ นะครับ แหวนฮะ นะครับฝานะครับ ลูกฮะ จานครับจานอุดตูดเล่นได้นะครับนะ ลูกครับจานฮะนะครับโอเคนะครับนี่นะนี่นะ นี่นะนะครับโอเคปิดนะฮะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูฮะเปิดดูฮะ การทำงานนะครับของตัวนี้นะฮะ นะครับนี่นะนี่นะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะวางวันนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องนะโอเค เปิดเครื่องมาจะสั่นยาวหนึ่งทีนะครับให้รู้นะครับว่าสั่นเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับระยะได้5 เมตรนะครับลูกใครจานใครฝาใครก็ได้ย้ำเลยนะฮะขอแค่มีเสียงนะฮะนะครับอ่ะแล้วเราสามารถจะเล่นส่ง4ครับหรือหน้าลายก็ได้หมดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะสั่นสั้น1ทีนะครับในแนวทางต่ำยาว1ทีนะครับในแนวทางสูงนะฮะอ่ะโอเคครับไปนะเปิดแรก สั่นสั้น1ทีครับว่าไงฮะเอี่ยว2 3นะครับให้เล่นในแนวทางล่างนะฮะเปิดนะฮะ5 2เอี่ยวนะครับลูกค้าเห็นชัดเจนนะฮะนะครับหน้าลายส่งไปเลยฮะ ยาว1ทีครับนะครับ4 5 6แนวบนนะฮะเปิดฮะ อีโต้ครับผมนะ6 5 3นะครับขออีกทีแล้วกันนะฮะ ยาวไป1ทีครับผมนะฮะเปิดครับนะฮะ6 4 2โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาลองฮะจานอุดตูดนะครับลูกขุ่นนะครับนี่นะฮะจานอุดตูดนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตูดนะฮะ ขาวโบ๊ะเลยฮะ นะครับหน้าลายส่งไปเลยครับหน้าลายส่งไปเลยนะฮะหน้าลายส่งไปเลยนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับปุ่มเร่งไฟนะครับปุ่มเร่งไฟเรากดไปหนึ่งทีฮะ มานะครับมานะครับอันนี้คือการเล่นกับจานอุดตูดนะครับจานอุดตูดนะฮะไปนะครับหน้าลายนะ หนึ่งทีสั้นครับในแนวทางต่ำเปิดเลยครับหน้าลายนะฮะ4เอี่ยว3นะครับยิงแดงนะครับมาอีกทีนึงฮะนะครับอีกทีนะ ยาวเดียวครับแนวบนนะแนวบนนะฮะแนวบน อีโต้ครับมาฮะระยะไกลนะครับ5 เมตรนะเดี๋ยวผมจะขยับมานี้นะ โอเคนะ ขยับมาตรงนี้นะเราไม่ต้องใส่นะครับฝานะครับเอาเป็นลูกนี้แล้วกันลูกเล็กเลยนะครับขอแค่มีเสียงนะฮะขอแค่มีเสียงนะครับตัวเครื่องนะฮะนี่ โอเคนะครับตัวเครื่องนะครับ นะครับจานอยู่นี่นะครับโดยประมาณนะครับนี่นะ โอเคนะครับไปนะฮะ สั่นสั้นทีเดียวครับในแนวไหนครับเห็นนะ เห็นนะครับ นะฮะ6-3 เอี่ยวนะผมขออีกทีนะฮะ หน้าลายไปเลยครับหรือส่งสีก็ได้ส่งสีหน่อยเดี๋ยวจะว่าส่งสีไม่ได้หน้าลายหลายครั้งนะฮะนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับขอให้มีเสียงนะฮะ ยาวเดียวครับผมนะชัดเจนนะ663นะครับโอเคนะ โอเคนี่ลูกใสนะครับลองลูกใสอีกที นะครับขนาดขุนยังติดนะครับใสนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะเพลงแน่นอนนะฮะหน้าลายป้าย ยาวเดียวฮะนะครับยาวเดียวขออีกหนึ่งทีฮะขออีกหนึ่งทีครับไปเลยฮะไม่ต้องตั้งแล้ว 665หน้าดำปีนะครับโอเคนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับนะตัวนี้นะครับ ติดต่อช่องทางได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับนะเรามีหน้าร้านนะครับเรามีหน้าร้านนะฮะเรามีหน้าร้านนะครับติดต่อได้เลยนะครับทาง ID Line ผมจะทิ้งไว้ให้เบอร์โทรศัพท์นะครับหรือจะเข้ามาดูเองก็ได้นะครับชอบก็ไปนะไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับนะขอบคุณมากนะครับนะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฝากไว้ด้วยครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนถ่านได้นะครับใช้ถ่าน 3A นะไม่ต้องชาร์จมาแล้วนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับผม